วิธีการทำปืนไม้ไผ่ง่ายๆเอาไว้เล่นกันแบบนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเราก็ไปหาตัดไม้ไผ่กันก่อนนะครับ อันนี้ผมก็จะตัดเอาต้นที่มันล้มแล้วนะครับ แล้วก็เลือกมาปล้องหนึ่งนะครับ เราจะเอาปล้องที่มันยาวๆหน่อยนะ แล้วก็มาตัดออกข้างหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผม ส่วนตรงนี้เราจะตัดออกข้างนอกข้อแบบนี้เลยนะครับผมโอเคประมาณนี้นะ แล้วตรงนี้นะครับเราก็จะมาตัดให้เป็นร่องในลักษณะแบบนี้เลยนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้นะ แล้วเราก็มาตัดข้างหลังนี้ออกนิดนึงนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วเราก็จะไปหาไม้ไผ่นะครับมาเหลานะครับ ให้มันมีความงอนะครับ แล้วก็ให้มันสามารถใส่เข้ากับตัวร่องที่เราไว้ทำไว้ได้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม แล้วก็เอามาเสียบเข้ากับตรงที่เราได้เจาะไว้เลยนะผม แล้วอีกข้างหนึ่งก็เอามาใส่ในร่องแบบนี้เลยนะผม ส่วนลูกกระสุนนะครับ เราก็ใช้เป็นไม้ไผ่เล็กๆนะครับ หรือว่าใครไม่มีก็สามารถเอาลูกหินได้นะครับผม โอเคนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เราก็ทำการเอากระสุนนะผมใส่เข้าไปตรงนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะผม จากนั้นก็ดึงตัวนี้เข้ามานะผมนี่ เขาทำเอียงๆขึ้นแบบนี้นะนี่กระสุนก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย นี่เรียบร้อยนะผม